เจียงซีฉือตั้งค่ายอาคมมากมายขนาดนี้ไม่กลัวยุ่งยากบ้างเหรอ นางรักและสงสารหลานไม่อยากให้กระจกวิญญาณเกิดปัญหาอะไรอีก
ท่านย่าเป็นอะไร
ประมุขใหญ่
แย่แล้วไป
หลังจากย้ายวิญญาณเปลี่ยนร่างเจ้าก็สามารถครอบครองร่างกายนี้ได้จริงๆแล้ว ลำบากท่านเซียนแล้ว
อีเหมย เสี่ยวเสวียน ต้องรีบหากระจกวิญญาณของตัวเองกลับมาโดยเร็ว หากเกิดข้อผิดพลาดอะไรอีกแล้วก็เกรงว่าย่า คงไม่มีแรงกอบกู้สถานการณ์อีกแล้ว